สมองผู้หญิงไม่ได้อ่อนไหวกว่าแค่ไวต่อการอักเสบมากกว่าผู้ชาย คนไข้ผู้หญิงวัย ห้าสิบสอง ปี เธอเคยเป็นหัวหน้าฝ่ายบุคคลในบริษัทใหญ่ แต่ช่วงหลังเริ่มลืมสิ่งที่เคยทำได้ง่าย ๆ เคยใจเย็นกลับกลายเป็นอารมณ์แปรปรวน เหวี่ยงวีนโดยไม่รู้ตัว ตรวจสุขภาพสมอง พบสัญญาณเริ่มต้นของภาวะสมองเสื่อมจากการอักเสบในสมอง เธอร้องไห้แล้วพูดว่า หมอคะ หนูแค่เครียด ไม่คิดเลยว่าสมองจะพังเพราะความรู้สึก งานวิจัยใหม่จาก Science Translational Medicine ปี สองพันยี่สิบห้า โดยอิโตะและคณะ พบคำตอบบางอย่างที่น่าทึ่ง นักวิจัยค้นพบยีนตัวหนึ่งในหนู ชื่อว่า เค ดี เอ็ม หก เอ อยู่บนโครโมโซม X ซึ่งเพศเมียมี สอง ชุด ส่วนเพศผู้มีแค่ หนึ่ง ชุด ทีมนักวิจัยทดลองลบยีน เค ดี เอ็ม หก เอ ในสมองของหนูเพศเมีย แล้วพบว่า การลบยีนนี้ช่วยลดการอักเสบในสมอง เซลล์ภูมิคุ้มกันในสมองกลับมาทำงานใกล้เคียงปกติ การสื่อสารของสมองฟื้นคืนสมดุล กล่าวง่ายๆ คือ สมองผู้หญิงมีแนวโน้มไวต่อการอักเสบมากกว่าผู้ชาย เพราะยีน เค ดี เอ็ม หก เอ ทำงานเกินสมดุล หมอหมูพูดจริง ผู้หญิงหลายคนไม่ได้อ่อนแอ แต่สมองของเธอรับรู้ทุกความเจ็บปวดแรงกว่า ความเครียด ความสูญเสีย หรือแม้แต่ความเหนื่อยสะสม ล้วนทำให้สมองของเธออักเสบโดยที่เธอไม่รู้ตัว อย่าปล่อยให้ตัวเองคิดไปเองว่าทนได้ เพราะสมองของคุณอาจกำลังร้องขอให้พักอยู่เงียบๆ บทสรุปจากงานวิจัย งานวิจัยนี้อาจเปลี่ยนวิธีรักษาโรคทางสมองในอนาคต โดยชี้ว่า สมองหญิงและชายควรถูกมองต่างกันทางชีววิทยา เพื่อให้การรักษาโรคอักเสบทางสมองมีประสิทธิภาพและเฉพาะเพศมากขึ้น